อ่าสวัสดีครับ วันนี้พิเศษคลิปพิเศษมันมีทั้งแมตช์ชิงกับปกติ วันนี้วันอังคารนั้นเราอัดวันจันทร์นะ วันนี้วันวันอังคารก็ต้องอะไร คุย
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 ชิวๆ
ชิวๆ on
ชิวๆ on
On Tuesday
Tuesday
เอาละทำไมจะต้องมีตอนพิเศษเพราะอะไร เพราะว่าเกิดเหตุจากไอ้สามตัวนี้ ต้องบอกว่าแชมป์คือทาง เค เค เขารับสมัครทีมโรงเรียน ต้องเป็นทีมโรงเรียนเดียวกัน ไม่สนมปลายมนู่นมนี่ในในที่หัวที่เด็กไหนเปิดหมวกเลยดิอะไรไม่ให้เกียรติสถานที่เลยนะ เด็กมต้นเนี่ย ยาวกว่ามปลายอีกเลยของข้างนี่มปลายนะไปทีมโรงเรียนแล้วแม่งได้แชมป์เขารับร้อยหกสิบทีมใช่ไหม
ครับ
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 ร้อยหกสิบทีมมันได้แชมป์นะเฟ้ยโคตรเก่งว่ายรุ่นนี้ ตัวตึงพี่ยังไม่ให้ความหวังเลยบอกเออไปเข้าไปพี่ว่าไม่ได้หรอกก็ไม่ได้ติดตามเลยว่าโผล่มาเป็นแชมป์เลยอ่าเลยอย่างเงี้ยมันต้องยิ่งสัมภาษณ์เลยทำไมถึงต้องอ่าอันดับแรกเลยนะเอาแนะนำชื่อก่อนอาโน่ว่าไงอ่าเนี่ย
จีโน่เมตาแมนครับผม
เอ้เมตาแมนเฮ้ยมึงมีชื่อในห้องอันนี้กูด้วยนะ Discord ป่าวะ
ใช่อะใช่อะ
ฉายาจีโน่เมตาแมนไม่ได้มาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะเพราะมันเล่นแต่ meta
ครับผม
เฮ้ย
อ่ะมาไงมิสเตอร์
มิสเตอร์เพมครับ
เป็นเพลงนะแต่เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นช่องเด็กไงก็เลยได้แต่มิสเตอร์ถ้าพูดเด็กแล้วมันเดี๋ยวมันคอมเมนต์ไม่ได้เรียกมิสเตอร์เพมแล้วก็นู่นอะไร
ผมเดทคงคนเดียวคนเดียวครับ
เดทห้าเก้าไปดูคลิปเก่าๆเดททำไมเดทห้าเก้าเดี๋ยวถ้าอยากรู้คอมเมนต์มาเดี๋ยวบอกให้
โอ้โห หมายถึงห้า
อายอายอาย
ตำนาน
คือมันเล่นห้าสิบ
เลย
อายเลย
คือมันเล่น deck เต็มแล้วไปแพ้พี่ต้าแกะ deck ห้าสิบเก้าบาทมันแพ้
แพ้เลยอายเลย
อ่ะ อันนี้อดีตใช่ไหมเดทแต่
ครับ
ครับปัจจุบันเป็น
มันอดีตแต่โถ
พยายามเป็นแชมป์ครับ
เดี๋ยวนี้ออกจาก deck เอ้ย
แชมป์เราคุยได้
อ่ะ เราไปเล่นนี่เราใช้ clan อะไร
ผมก่อนเลยชาโด
ใครเป็นหัวหน้าทีม
ผมครับ
แล้วก็เห็นบอกเคเคบอกหัวหน้ามาแล้วกี้กี้มาทีหลังใช่ไหม
อ้าว
มาอยู่ข้างหลังนี่พวกกี้กี้พวกนี้อ่ะเราเล่นอะไรนะ
ชาโดพารินตูอาครับ
ชาโด
เกตนีแฮมสเกะครับ
แฮมซูเกะซื้อที่งานเลยวะ
ใช่ครับ
โกพาเลดินกูวินครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะจะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังไง มีคนจัด deck ให้เขาช่วยกันจัด deck แหละ ช่วย support ช่วยอะไรเนี่ย ก็ต้องให้ขอบคุณพี่อะไรนะ พี่บอล
ครับผม
ตากล้อง
ครับผมแล้วพี่นุ๊ก
อ่าพี่นุ๊กแล้วก็พี่ต้า
เนี่ย พี่ตาเป็น head coach
เฮดโค้ช
เป็นโค้ช เขาก่อนต้าก็ช่วยจัดในตอนเอ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ไอเพมเนี่ย ตอนเล่นบัดดี้ไฟตอนแปดขวบมันได้แชมป์ประเทศไทยนะ
เราลืมกระสอบทรายไปคนนึงที่
อ๋อ
อ๋
ช่วย
พี่เชษด้วย
โอ้โห
อ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไรเลยอ่ะอันนี้
พี่เชษด้วยเอาเชษมานี่ดิ
นี่เป็น
เครดิตเครดิตเครดิต
เอามาข้างหลังนี่ข้างหลังนี่
end credit
เอ็นเครดิต
special
เอ้เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมต้องขอบคุณพี่เชษอ่ะ
พี่พี่เลี้ยงเด็ก
มองเห็นว่ามองเห็นว่านั่งยอดหน่อยไหม
พี่เลี้ยงเด็ก
เรื่องอะไรเออ
พี่เจ
อ่าโอเค
พี่เลี้ยงเด็กครับผม
พี่เลี้ยงเด็ก
อ่าไปทำงานมึงนี่เป็นพนักงานพาร์ทไทม์พี่อ่ะเอ่อไอเพมนี่เคยได้แชมป์ประเทศไทยบัดดี้ไฟแปดขวบได้ระดับสิบสองอ่าระดับสิบสองขวบ
โอ้โห
พอได้แชมป์แล้วเอาไปเจอกับผู้ใหญ่ถูกไหมเขาคัดไปเจอผู้ใหญ่รอบสิบหกคนสุดท้ายใช่ป่ะแข่งทั่วประเทศเลยนะมันได้ที่ห้ามามันเก่งนะเว้ยแต่บัดดี้นะนี่แวนมันเพิ่งชนะครั้งแรกเลยเนี่ย อ่ะ
ปกติไม่ลงเลย
ปกติมึงแข่งที่ร้านกูมึงก็รู้โอเค อ่ะแล้วก็อ๋อที่มาที่ไปพวกนี้มันเอาเริ่มเป็นการฟอร์มทีมก่อนดีกว่าตอนแรกไอ้ไอ้โน่เนี่ยเดินมาพี่ผมอยากเล่นแวนนะพี่เอ้ยผมอยากเล่นทีมโรงเรียนนะเอาทีมอะไรดีพี่บอกเฮ้ยมึงเล่นเอ็นดีเล่นใหม่ๆมีสิทธิ์แชมป์ ไอ้นี่บอกผมอยากแวนพี่ผมมั่นใจแวนนะพี่ แวนคนเก่งเยอะเลยอย่างเรารวมทีมยาก แล้วคนที่จะไปวันนั้นอ่ะมันก็จะไปแข่งตัวเองไงแล้วมันอยู่คนละโรงเรียนหาตัวยาก ไอ้โน่ก็ไปคิดหนักจนสุดท้ายเนี่ยเกือบวันสุดท้ายเลยว่ะ
ครับผม
ได้คือ ไอเดชทำไมถึงได้เพราะว่า อยู่ห้องเดียวไอเป็นรุ่นเดียวกัน
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนกันใช่ใช่
ไปไหนด้วยกันบ่อยคู่เก
เพื่อนเร็วกัน
อืม
อ๋อ
อืม ไปด้วยกันบ่อยเสร็จ
เราในห้องพัก
ไอโน่ก็ปรึกษาพี่คนสุดท้ายเอาใครเดียไอเตไปไม่ได้ พี่ก็เลยบอกว่าไอเพมไง ไอเพมมันฝึก
ใช่
ไอเพมมันเล่นได้ไอเพมไม่เล่นเป็นปีแล้วนะไม่เป็นไรมันมาฝึกไอโน่บอกชัวร์พี่มันมันรับปากแล้วมันไปป่ะเนี่ยใช่ไหม
โหดโหด
ไอโน่คือไอโน่ก็ต้องไอโน่ไม่รู้จักไอเพมดีแบบไม่เคยทำงานร่วมพี่บอกไอเพมรับปากแล้วมันไม่เคยเบี้ยวเลยไอเดชนะกลับเบี้ยวมากกว่า อ่ะสรุปรวมทีมได้ วันสุดท้ายเลยลองลองสุดท้ายวะ
วันสุดท้าย
วันสุดท้าย
โหดสุดท้าย
วันสุดท้ายเลยเหรอ
ใช่
แล้วถ้ามันเต็มทำไงวะ
ก็
ก็
แยกย้ายครับ
enjoy ครับ
enjoy
โอ้โห
enjoy ครับ
พวกมึงปวดหัวมาสองสามวันว่ารวมทีมนัดไปแล้วด้วยแม่งสมัครวันสุดท้ายอ่ะต่อไปนะพี่จดคำถามมา แข่งทั้งหมดกี่วัน
จริงๆมันแข่งวันที่สามครับ
ที่งานอ่ะ
อืม
งานมันมีสองวัน
ไม่ไม่เอาเอาแค่เนี้ยเอางานมีกี่แบบนี้ดีกว่า
ที่เราไปแข่ง งานมีสองแบบอะ
มีคือแวนกับบัดดี้
สองวัน
ใช่
ใช่
ทีมโรงเรียนนะ
ครับ
ครับผม
แล้วแวนแข่งวันไหนทีมโรงเรียนแวน
แข่งวันอาทิตย์
วันที่ วันที่สาม
วันที่สามอาทิตย์
วันอาทิตย์แล้ววันเสาร์พวกมึงไปแข่งเดียวๆกันปะ
ไม่แข่งไม่ทัน
ไม่ทันครับ
ไม่ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันเนี่ย
ใช่
ลงไม่ทัน
ไม่ทัน
นะไม่ทันคืออะไรไปไม่ทัน
ก็คือส
คือมันเต็ม
ส มันเต็มแล้ว
มันเต็มก่อน
มันเต็ม
สมัครเต็มออกเรามุ่งแต่ทางโรงเรียนใช่ไหมเรา
มัน
ไม่ไม่
มุ่งแต่หรือว่ามันมีสมัครหน้าเว็บนี่ พวกมันสมัครพวกในร้านพี่สมัครกันเต็มเลยทันกันหมดเลย
ใช่
อ่า
พวกมึงวันสุดท้ายมึงไอ้นอกขนาดทีมมึงยังวันสุดท้ายเลยเว็บมึงจะทันเหรอเขาบอกแต่วันแรกสิบนาทีแรกไว้ไอ้นุ๊กบอกกี่นาทีวะเชษเต็มกี่นาทีวะ ออนไลน์อะ
โอ้โห
นาทีเดียวเหรอ
โหด โหดปะ
เจ็ดเคลมึงไม่ต้อง
โหบอกเลย
ทันทันได้ไงวะ
พวกมึงไม่ทันหรอก
ทัน
โหดอะโหด
อ่ะเดี๋ยวพี่ต้องบอกเครดิต
ได้ไงวะ
แก้ด้วย
ก่อนว่าทำไมเครดิตไอเชษเพราะอะไร คืนนั้นไอเชษจะบอกว่า เดี๋ยวมันจะแข่งส่วนตัวนะ
อืม
จะนอนไอพวกนี้บอกไม่ได้ วันนี้มาตบไอพวกนี้มันไม่ค่อยได้เล่นไอ้นี่กลับรอดอมาวันไหนวะ
วันพฤหัส
กลับมาพร้อมยีโน่ครับ
วันพฤหัสวันศุกร์ไม่มาด้วยแม่งไปนอน
ใช่
เสร็จ อ่าสองคนเลยไปโดนเกณฑ์หัวมาเห็นไหมโดนตัดหัว
ใช่ครับ
ไอเพมก็ไม่มาเล่นแค่วันสองวันก่อนหน้านี้ไม่แข่งอ๋อเสาร์ที่แล้วมาแข่งเสาร์ที่โกออกไอ้นี่มามาใช้อะไร
ใช่แองเจนครับ
ตกรอบไหน
อ่าสี่คนอ่ะ
รอบสี่คนสุดท้ายแต่วันนั้นมาแข่งเยอะมากสามสิบกว่าคน พอแพ้เองแพ้ไปไงผมเล่นยากเปลี่ยนนะ
ก็ไม่มันรับมือกับ Excel ไม่ไหวเพราะว่ามันด้วยความที่มือมันหนาแล้วก็เวฟมันเยอะด้วย ก็ตามเมตา
นะแต่ว่าจริงแอมเก่งนะเว้ย
ก็เก่ง
ไอ้เพมเอาเรื่องอะไรมาเล่น
เล่นเล่นโกครับกูวินวันเสาร์นั้น
ล่วงรอบไหนไม่มีโผล่มาชิงสักคน
รอบแปด รอบแปดโดน
จะบอกว่า
เจอ
โดนโดนพี่โนตบ
อ้าวอ๋อ
ครับ
แพ้โน่เหรอ
โดนพี่โนตบครับ
อ้าวไล่เดทอะรอบไหน
เอาอย่างงี้ครับ
เอาครั้งนี้มาลง
รอบ
รอบไหน
รอบสองครับ
รอบสองโดนใครตบ
รอบสอง
โดนเอ่อ
ไดเพมป่ะ
ออกออกซิเจนครับออกซิเจน
ออกซิเจน
ออกซิเจน
อ๋อนึกว่าโดนเพมตบ
อ๋อเสียได้แชมป์ด้วยเหรอ
แล้วเอาซื้อเจนแชมป์มาเอาอะไรวะโกตอนนั้นโกยังไม่โดนแบน
โก
ครับผม
อืม
ก็มาแข่งที่ร้านแม่งร่วงหมดเลยวะมาเลยเอาหัวชนกันสงสัยต้องเปลี่ยน deck ว่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เนี่ยมันไม่มาเล่นเลยดูดินานๆกลับมาเล่นทีอาร์ต่อไปนะแล้วไปเดินทางกันวันไหนแข่งวันอาทิตย์เนี่ย เห็นบอกเดินทางวันเสาร์เช้าเลยใช่
เดินทาง
ใช่
ไหม
ใช่ครับ
เช้า
ใช่ครับ
แล้วมึง
หกโมง
หกโมง
ไปทำอะไรอีกวันหนึ่งวะ
คือเดินเล่นครับเดินช็อป
นั่นเล่น
ช็อปของซื้อของ
วันวันแรกวันเสาร์
แล้วก็ไปศึกษาพวกอ่าคนที่เล่นด้วยครับ
นี่ศึกษาโคตรอ้าง
วัน
เดิน
เลยโคตรขี้อ้างเลย
ไม่ไม่ไม่ผมถามพวก
นี่
นี่นี่
ทีมได้คือผมลากไปดูแต่ละคนเลยว่าใครเก่งบ้างก็ให้ไปยืนดู
เอาไปดูยังไงวะ อ๋อ
ก็คือ
มันเดิน
ไปวัน
ยืน
ดูได้
เสาร์เดี๋ยว
ยืนดูห่าง
วันเสาร์เคเคเขาจัดงานอยู่แล้วถูกไหม
ใช่แข่งวัน
ๆใช่
เราก็ไปยืนดูอ๋อทำ
เดียว
กับขโมยนี่รักอ่ะ
กันบ้านทำกันบ้าน
วันเสาร์ผมไปยืนซื้อมาเชิญ
ซึ่งเราจะไม่ค่อยเจอพวกนั้นใช่ป่ะ
ไม่เจอ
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 เพราะพวกนั้นมันอาจไม่ใช่ทีมโรงเรียน
ไม่ดู ไม่ดูสไตล์การเล่น
อืมอืมใช่ใช่
แต่พี่บอกเลยพวกนั้นอาจจะเก่งกว่าก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็เราเจอโรงเรียนเราก็ตามระดับอายุเรานะ
ก็ครับ
มันก็ไม่ง่ายนะแชมป์มาพี่บอกเลยไม่มีอะไรง่ายหรอก ไปค้างหอไกลไหมไม่ต้องบอกชื่อหอหรอกเมื่อกี้พี่ได้ยินแล้วแม่ง
ไม่ไกลครับเดินประมาณ
บอกเฮ้ยเดี๋ยวบอกแล้วค้างที่ไหนแม่งพูดชื่อหอไม่ต้องเพื่อไม่ต้องบอก
เดินประมาณสิบนาทีถึง
สิบนาที
เขาไม่ได้ให้ค่าลิขสิทธิ์หรอก
ครับผม
แต่แล้วตอนคืนเนี่ยทำอะไรกัน
ตอนคืน
เทิร์น
อ่าพวกมึงทำอะไรกัน
นั่งเล่น อาร์ วี ครับ
มึงเล่นถึงกี่โมงไอ้เพม
ก็
ตาหนึ่งตาเสร็จแล้วก็ซ้อม
หนึ่งตา
หนึ่งตาแล้วเรา
ซ้อม
ตั้งแต่ซ้อม
แต่ว่าซ้อมนี่คือไม่ใช่เล่นตัวเองนะแบบไม่เล่นเด็กตัวเองเลย
อ๋อ
คือจะบอกว่าเราเอา
อ่าได้คือขอให้ได้เล่นเราจะได้รู้ skill ของคนอื่นก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่เล่นเกียร์
ใช่ใช่
คืออย่างเช่นเราเอาเราเอา
เล่น
deck อะไรมาเล่นเราจะรู้ว่าโอ้โหเนี่ยเรากลัวแบบไหนถ้าเราเล่นเกียร์เราจะรู้ว่าเกียร์กลัวอะไรใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เราเจอเกียร์เราก็จะบุกทางนั้นไอโน่เล่น deck ตัวเองมากหรือคนอื่น
ไม่เล่น
อ่าไม่เล่นเลย
ไม่เล่น
มึงไม่เล่นเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่ผมเล่นรัวมาตั้งนานแล้วมันเลย
นี่ และ
ก็ก็สู้ได้
แต่แต่วันนั้นแต่เมื่อคืนอ่ะ
ไล่เดทเล่นป่ะ
เล่น deck คนอื่นครับไม่เล่น deck ที่ตัวเองเอาลง
พี่บอกเลยนะ ตอนที่ไอ้ต้าตอนไอ้แชมป์ไปได้รองแชมป์ไอ้แฟรงค์ไปได้รองแชมป์ทั้งวันแม่งไม่เล่นการ์ดเลยนะแม่งไปดูหนังไม่ทำอะไรทำให้สมองมันปลอดโปร่งแล้วก็นอนสบายไปแม่งได้รองแชมป์ไอ้ต้าเหมือนกันไม่เล่นเหมือนกัน ไปปุ๊บแม่งได้แชมป์ซีด
แต่เราเล่น อาร์ วี มากกว่าสอง
โอ้ย หลุดแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วอ้าวก็คือมันตัดการเล่นการ์ดไปเลยนะแม่งก็ดีเหมือนกันนะ
มันเลยอะ ฟอเรนโน่
ก็
สมองจะได้โปร่ง
ใช่ใช่
แล้วคืนนั้นก็เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน
คืนนั้นก็นั่งจัดลิสต์กูวินกันเป็นปรับมาเป็น
คือ ใช่
จำไลท์
ใช่ใช่ใช่
อ่า ส่วนมากอ่าแล้วส่วนมากในลงก่อนหรือลงหลังเอางี้เลย
ส่วนผมโดน
อ่าส่วนตัว เอาเดี๋ยวบอกพี่บอกเลยพี่สัมภาษณ์มาเรียบร้อยแล้วมันแพ้คนละครั้ง
เริ่ม
รอบหนึ่งแพ้ครั้งหนึ่งถ้าจิโน่แพ้สองคนที่ชนะเพมแพ้ไอ เดทกับจิโน่ชนะไอเดทแพ้สองคนที่ชนะคือ แม่งแพ้แค่ครั้งเดียวที่เหลือแม่งชนะรวดเข้าด้วยสองหนึ่งสองหนึ่ง
สามสามศูนย์ครับสามศูนย์
สามศูนย์รอบชิงนี่สามศูนย์เลยวะ
สามศูนย์ครับสามศูนย์ครับ
รอบสามศูนย์ครับ
สามศูนย์ครับสามศูนย์ครับ
เออ
จริงๆก็สามศูนย์เยอะอยู่นะ
สามศูนย์ครับ
เออ
นี่
ก็มีแค่สามรอบที่ไม่สามศูนย์อะ
เออ
ใช่แต่ผมแต่ผมตายก่อน
เออ
รอบสาม ผมโดนผมโดนอ่าลิงเกซีโดนเริ่มก่อน
อ๋อได้ค่ะเอาบอกว่า
ลิงเกซี่สองใบ
โหดโหดมากโหดมาก
กินเสื่อมไว
ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เกรดหนึ่งเรียกเกรดสี่มาเลยเหรอ
โหดมากไม่ไหวไม่ไหว
ใช่
รับกันหมดแหละ อ่าแล้วก็ทั้งหมดมีร้อยหกสิบทีมนะครับ
ครับผม
ไม่รู้มาครบป่ะ รอบไหนตึงที่สุดสำหรับเองเล่นแล้วประทับใจหรือว่ามันมันที่สุดละ
สำหรับผมไม่มีครับ
อ่ะ ไม่มีเลยเหรอ
สู้ได้หมดเลย
โอ้โหแล้วที่มึงแพ้ด้วยใช่ไหม
ที่อันนี้ที่แพ้รู้สึกว่าจะแพ้เพราะว่าเกียร์สี่มากกว่า
นี่
มันมันมันไม่รู้สึกว่ากลัวหรืออะไรเลย
มันต้องอย่างนี้โทษโทษฟ้าโทษดินเราไม่โทษตัวเองนะครับทุย
แล้วก็
อ่าแล้วไงต่ออ่าว่าไป
มีมีเจอมีเจอกูกวินด้วยตอนรอบไหนนะรอบหลังๆรอบ
ถ้ามันหลัง
รอบหลังๆนี่ผม G assist หาเกียร์สอง แล้วก็ ตอนที่เจอเนี่ยรู้สึกว่าไม่กลัวกูกวินเลย ก็
แล้วเจอดุ๊กมั้งไหม
ยังไงอะ
ดูดูคนนี้ดูมันคนนี้ดูไปหมดเลยคนเดียว
ผมไม่เจอนะดุก ดูเลย
เอาเหรออ๋อทั้งทีมทุกทีมเนี่ยมีดุ๊กทั้งนั้น
อืม
เกือบหมด
ส่วนมากดุ๊กจะเจอมึงเหรอ
ใช่
อืม
แล้วมึงเล่นแคนอะไร
โก
โกกูเป็นครับ
กวิน
อ๋อกูควินแล้วมึงสึกจำไรได้
ใช่
พี่บอกเลยมันฟุกจำไรได้ถ้ามัน
อืม
เนี่ยแพ้ดุแพ้ดุแค่
พี่บอกเลยนะ
จับ
รอบเดียวเพราะว่าเขาเริ่มก่อน
อืมใช่ครับ
อ๋อพี่บอกเลยจำไรเนี่ยถ้าจำติดนี่แม่งเก่งชิบหายเลย
ไม่
ใช่
ถ้าไม่จำเจอดุก็อาจไม่ไหวนะอาจไม่ไหวเพราะมันไม่เร็ว
ถ้าถ้าไม่จำพี่บอกแล้วเล่นผสมพี่พี่ถ้ามันถามพี่ก่อนพี่ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะเว้ยจริงแล้วเนี่ยแต่แม่งโอ้โหมันจำได้ก็โอเค อ่ะไม่มีตึงไอเพมาเล่น
มีตอนเจอ
แฮมซูเกะนี่ไปซื้อที่นู่นเลยเหรอ
ครับ
ใส่แค่สามตัวอย่างละสีนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยเหรอ
ครับ
ร้านพี่มีขายนะเดี๋ยวลงมาเอ้ยเราหมดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวพุธเราจะเติมได้ถ้าจะเติมให้อ่ะ
จากตอนเข้ารอบสิบหกเลย แบบเราแค่
เจออะไรตึงสุด
เจอก็อตแฮนเพราะว่าเกตหนึ่งผมไม่ขึ้นเกตหนึ่งแฮมไม่ขึ้น
ฮะมีคอสแทนมาด้วยเหร
มีหลุดมาคนหนึ่งแต่ว่าเกตหนึ่งผมไม่ขึ้น
อ เปล่าแล้ว
ผม คือแวนมันรันเทคไม่ได้แบบ
อันนี้คือหลุดฐาน หรือว่ารถจีเอสซีเลย
ใช่หลุด หลุดตัวเกตหนึ่ง
เอาหลุดตัวฐานอ่ะ
อ่าก็ ต้องวัดได้เอาเขาไม่เจอฟอนต์ผมก็เลยชนะเพราะผมตีติดเส้นห้าแล้ว
โอ้ถ้าทำเจอก็ยุ่งเหมือนกันใช่ไหม
เจอก็อยู่
ก็ก็
แล้วตอนนั้นอ่ะไอเดชกับไอโน่ชนะไหมหรือว่าจำได้ไหม
ผม
ชนะตอนนั้นสามศูนย์
อ๋อถ้าเองแพ้ก็ยังไม่เป็นไร
อืม
ใช่ได้ผมจบสองคนกันไงเหมือนรอยอนที่เจอกับพี่เดชจะแบบปล่อยอะไรเงี้ย
อ่าก็ยัง
แต่แต่จะบอกว่าทุกครั้งที่แข่งอ่ะก็คือผมอ่ะเสร็จคนแรกตลอด
เลยสามศูนย์
นี
มัน่ทำให้ทุกคนอ่ะรู้สึกว่ารู้รู้สึกว่าใจฟูขึ้นมานิดหนึ่ง
คือ คือมันไม่เกี่ยวหรอกว่าไอเนี่ยเสร็จคนแรกคือเล่นก่อนมันก็เล่นเวลามันแข่งเสร็จมันชนะเฮ้ยผมไม่ใช่คนแรกอะมันจะจ้องคนแรกแต่คนแรกก็ดีนะว่าเราไปแข่งที่กรุงเทพจริงอะที่บริษัทจัดต้องใช้เวลาถ้าไอ้นี่ไปจะตายเพราะแม่งเล่นช้าที่สุด
ช้าครับ
ไอเดียนี่เล่นช้าคิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ก็รอบนี้มันเป็น
อืม
เป็นทีมเขาแลนดู
ทีม
ใช่
โรมนะถ้าไปแข่งจริงพี่ว่าลำบาก ไอเดียเจออะไรตึงสุด
ครับผม
รอบรองครับเจอลูอาร์ครับ
เจออะไร เจออะไรนะลูอาร์
ลูอาร์ครับ
แล้วมึงชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ทำไมถึงชนะแล้วมาถึงตึง
เอ่อตึงเพราะว่าเขามีเทคนิคการกักแดมครับที่แรกผมคิดว่าเขาจะไม่ฟาดข้างแต่สรุปเขาฟาดข้างแล้วเขากักแดมผม
อืม เออ
แล้วทีนี้ ผมขึ้นมาผมเล่นไม่ได้เพราะว่าผมไม่มีแดมหมุน
อ่า
ไม่มีทำไงให้กด
ใช่
โอเค
เพราะว่าเธอหน้าเขาก็ตีสองทีรัว
อืม ตาต่อไปผมตีเขาเขาก็เอาบอร์ดมาเสร็จ
อืม
แล้วก็ตาเขาก็
อ้าวแล้วมึงชนะได้ไง
double heal ครับ
ๆ
รายการ
เคล็ดลับแชมป์
เคล็ดลับแชมป์ครับ
แล้วแล้วตานั้นเนี่ยชนะสามศูนย์หรือสองหนึ่ง
สาม
สามศูนย์
สามครับ
อ๋อถ้ามึงแพ้ก็ยังไม่เป็นไรอ๋อแต่ก็จริงๆนะชนะคนแรกอุ่นใจถ้าคนแรกแพ้นี่เครียดเลยนะ
อ่า
อืม
โอ้โหเกลียดครับ
ถ้าคู่แรกแพ้ปุ๊บแม่
เกลียดเกลียด
สองคนมันจะสองคนอะความหวังตั
งเอ้ย เอ้ยมันจะ
ใช่
วสองคนอะ
เครียดเลย
ใช่ใช่
อ่าต่อไปนะ อ่าถามไปแล้วตื่นเต้นไหม อ๋อไอเดช มีเมื่อกี้ถามตึงนะแล้วมีอะไรที่ฮาไหมได้ข่าวว่ามึงอะไรนะ
เจอเกียร์ศูนย์เจอเกียร์ศูนย์
มึง อ่ะ เขา จี เอส ซี เหรอ
ใช่ครับเขาเจียซิ
จี เอสซีแล้วมึงเป็นโกจำไร
ใช่เขาเจียซิไม่เจอ
จำมาเป็นเกรดสามปึ้ง
ใช่ครับ
คู่ต่อสู้บอกว่าไงวะ
เอเซล
กูรู้กูโดนเกียนกูโดนเกียนเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน
มันกระซิบไม่บอกข้างๆอ่ะ
ใช่ แล้วก็ผมก็แห่คอใส่เกียร์ศูนย์เละเลย
เลยเลย ก็เลยก็เลยสงสารกดไป
ห้าแดม
ห้าแดง
ไม่ กดเต็มข้อ
อ่า
เขาเต็มข้อ
สงสารเลยกดไปเต็มข้อเลย
สงสารสงสาร
แล้วตายด้วยเขาเกรดอะไร
เกณฑ์หนึ่งอะ
เกียร์หนึ่ง
เกณฑ์หนึ่ง
เกรดหนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
ไล่เพลงมาโดนอะไรวะมีอะไรหักฮาฮาไหม
เออ คือเขาผมเจอแองมั้งตอนนั้นเขานับนับจิกผมอยู่เพราะตอนนั้นเขาติดเซนสี่เซนห้าแล้ว
อ่า อ่าเขาอาจจะปล่อยหรือปล่อยเขาดูทิกก่อนดูทิกก่อนเขาดูในแดมมีไหม
ใช่ใช่ อ่า มีหนึ่ง
แดมหนึ่ง
แล้วก็ดรอปหนึ่ง
ดรอปหนึ่ง
แล้วเขาก็ตะโกนว่าเชียเอ้ยออกมาแค่สอง
เฮ้ยบอกว่าอย่าด่าไอ้เพม
อ่าแล้วแล้ว เขาบอกว่าเออ
เฮี้ยมเฮี้ยม
ตืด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 
มันมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันโหดมันเฮี้ยมเอ้ย
อ่าอ่าแล้วเขาบอกว่าออกมาแค่สองเองแล้วมือผมถืออยู่หกใบอะ
แล้วไม่บอกเขาว่าพี่ผมมีหกใบแล้วครับ
แล้วเจอสองตา
เอาแบบนี้เลยอ่ะสองคนเลยอ่ะ
แบบนี้เลย
เต็มมือ
ไลโน่มีอะไรมันๆไหม
เต็มมือ
ไม่มีมีแต่ดราม่า
ไม่มี
อ๋อ
ดราม่าแมน
โอ้
โอ้อย่าอย่า
แต่แต่เราจะไม่
อ๋อ
รอบรอง
พูดดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องพูดต้องพูดแต่เราไม่ต้องบอกใครเขาลบคลิปไปแล้ว
อ่า ครับผม
อืม
อ่ะพี่บอกเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ คือไอโน่เนี่ยรอบรองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
รอบรองไปเจอคนสับการ์ดแบบว่าสับแล้วมองแล้วก็หยิบทีละสี่ใบแล้วสับสับเอา
ใช่ครับ
trig ไอโน่ไว้ข้างล่าง เอา trig
บางตาก็ไว้บนให้จั่ว
แล้วก็ธรรมดาไว้บนเพื่อให้โน่จวดแล้วก็ไม่ให้เช็คเพื่อไม่ให้มันเช็คโดนได้อะ แม่งหงายอย่างนี้เลยนะแต่เสียดายเขาอันนี้คือโกงเลยมัน เขาไม่ดูนะว่ามันมีคลิปมีอะไรอยู่นะเขาไม่เห็นทีหลังเขาจัดเขาก็บอกว่าอะไรนะริบของรางวัลเลยใช่
โดน ทั้ง
ใช่ครับ
ไหมคนเนี้ย
ทีมน่าจะโดนทั้งทีม
พี่ไม่รู้ทั้งทีมหรือว่า
ใช่
disqualify
คน อันนี้ qualify นั่นแหละ นี่คือกฎข้อแรกเลยพี่บอกเลยนะการเล่นการ์ดอะ มือตัวเองดูเมื่อไหร่ก็ได้ วางความก็ได้ดูคู่ต่อสู้มันทำอะไรมั่ง ดูนะ นอกจากที่เขาทิกเช็คได้อะไรต้องดูคู่ต่อสู้เขาทำอะไรเขาหยิบจาก drop ไหมอะไรไหมเขาสับอะไรเนี่ยต้องดูให้หมดนะครับ อันนี้คือดราม่าแต่ว่าเขาลบไปแล้วไม่เป็นไร อ่าแล้วทำไมมารวมทีมกันเนี่ย แล้วเราเราถามไปแล้วใช่ไหม
อย่างวะ
ก็คือหาคนไอโน่ไอโน่มาปรึกษาพี่พี่ ผมอยากลงแวนอะอย่างที่เล่าไปแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ย ไปแวนมันจะรอดเหรอ พี่ก็ไม่ได้บอกมันหรอกพี่ก็บอกไปแวนเตรียมตกรอบได้เลย แต่ในใจก็ไม่มีความหวังธรรมดาจะต้องติดตามผลในเที่ยงนี้แม่งนอนเลยวันอาทิตย์นอนไม่สนใจแม่ง แม่งมันรู้อีกทีไอ้บอลส่งมาพี่มันแชมป์เจ็ดแก้ว แชร์ลงเพจเห็นตอนคืนเพราะพี่เพิ่งตื่น แชร์ลงเพจแม่งเลยโอ้ไร้การจริงไอ้สามคนที่ต้องทำเพราะทำให้ชื่อเสียงให้ร้านพี่แล้วก็โรงเรียนเบญจมะ บอกเลยเบญจมะนี่ ต้องไปยื่นให้อาจารย์นะเดี๋ยวพี่ติดต่อเข้าอาจารย์รองผอเลย รองผอเขาเคยเล่นการ์ดมาก่อนเดี๋ยวพี่ติดต่อเลย
ครับผม
ไม่รู้จะให้โล่อะไรมันว่าเฮ้ย
เหมือนนะ เอ้ย
ไอ้มินอย่างนี้เราต้อง
ชิปกันเดียวหรือเปล่า
ตืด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 
คือเราเรา
ชิปกันเดียวครับ
เราต้องสนับสนุนนะครับการเล่นการ์ดเนี่ยถือเนี่ยคืออาจารย์เดี๋ยวนี้แก่ๆหรือว่าอาจารย์ที่อายุมากหน่อยพวก
เอ้ยเล่นไพ่เหรอ
มันคือการเล่นไพ่
เล่นไพ่เหรอ
มันไม่ใช่เล่นไพ่นะครับพี่บอกเล่นการ์ดเนี่ยใช้สมอง อ่าเอาคนที่หัดเล่นน่ะมานั่งเล่นที่ร้านพี่พี่รู้เลยคนไหนเก่งคณิตไม่เก่งคณิตถ้าคนเก่งคณิตเนี่ยจะมันจะเป็นเร็วมากเลย
จัดเอง
มันจะมันจะซิดเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมาก อ่าแล้วก็รวมทีมเสร็จก็ขาดอยู่คนหนึ่งก็ได้เพมมาเพมก็ กว่าจะตอบมาใช้เวลากี่วันวะหนึ่งวันไหม
ก็คือนั่นแหละ
ก็คือถามกลางวันตอบกลางคืน
ครับ
อ่าแล้วก็ได้เลย
เห็นเงินรางวัลเยอะดี
โอ้ย
อยู่ตัง
ได้ตั้งหนึ่งหมื่นแล้วก็ไอโน่ถามก็อย่างที่เล่าไปแล้วไอ้เพมชวนว่าถ้าเพมรับปาก แต่ทุกทีแม่พ่อแม่ไปส่งไม่ใช่เหรออันนี้โตแล้วไปได้
ครับ
อ่าอันนี้ไปกันเองมันก็นั่ง
Survival Survival
เฮ้ย เสือเสือพื้นหมอนไป
ชอบเลย
ถ้ากลับมาไม่ได้แชมป์ก็น่าแม่ก็น่าจะนิดหนึ่ง
โอ้โห
อ่าเครดิตให้เรียบร้อยแล้วนะตัวเงินรางวัล
ก็ใช่
เท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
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 บาท
บาท
บาทพร้อมการ์ด promo ต่างๆก็ได้มาหนึ่งหมื่นบาทเขาจะห้าร้อยบาทเป็นค่า
บาทครับ
ภาษี
ค่าภาษีภาษีหักหน้าหน้าที่จ่ายเลยห้าเปอร์เซ็นต์ใครได้รางวัลเขาจะจ่ายเขาจะหักทั้งนั้นแหละถ้าได้เป็นสิ่งของเขาจะขอเงินห้าร้อยเงินสด
ห้าเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าถ้าได้โทรทัศน์รถยนต์พี่เคยได้แล้วพี่เคยทายผลเลยได้พี่ได้โทรทัศน์ได้รถยนต์มาพี่ก็หักมาที่จ่ายห้าเปอร์เซ็นต์กันไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจบอกได้หมื่นหนึ่งหักห้าเปอร์เซ็นต์พี่นะเราต้องหักเข้ารัฐห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแบ่งกันยังไงมันไม่ลงตัวทำไงวะ
มันต้องลงตัวสิพี่
เก้าร้อยห้าสิบมันหารสามจะลงตัวได้ยังไง
มันมันทำทำไม่ลงตัว
มันไม่ลงตัว
สามสามหก
มันมันเป็นสาม
มันจะลงตัวได้ไง
ศูนย์วะ
มันเป็นสามหนึ่ง
มันต้องใส่
สามสามหนึ่งหกศูนย์
ก็เสียให้ผมอะ
สามหนึ่งหก
เอาเศษให้จิโน่
เสียให้ผมเลย
สาม
เศษให้หัวหน้า
ยึด
ใช่เสร็จหน้า
ยึดเลยยึด
โอ้หัวหน้าแม่งบ้าอำนาจว่ะ
เอา
ไอ้แต่ต้องบอกว่าไอโน่มันใจดีนะไอโน่มันได้ของรางวัลมาเนี่ยมันให้ที่ร้านพี่แจกนะวันตอนนี้บัดดี้ไปแข่งมันก็ให้พี่มาแจก
ใช่ใช่
แจกเด็กนี่แหละวันนี้มันก็ให้ให้ปั๊มทองมา อ่าบอลไปเดินไปหยิบมาดูที่มันอยู่ข้างๆกับลำโพงพงเล็ก
Descendant แล้วก็ Pure Storm
อืมเดซแอน
ไอโน่
เค เอสอาร์
เมลสตอม
มันก็ให้บางส่วนมาบางส่วนมันใช้มันก็เก็บไว้อ่ะมันก็ให้เป็นทุกทีอ่ะ
จะบอกว่ามีใช่
ไอสองคนนี้ไม่ได้ให้นั่นจะให้ก็ได้นะอ่าล้อเล่นล้อเล่นเก็บไว้มันเป็นปั๊มทองหรือมันจะเอาไปขายก็ได้คือมันไม่ได้ไม่ได้บังคับ
ยังยังไม่ได้ดูของรางวัล
เฮ้ยมันขายได้มึงรีบขายเลยแต่ไอโน่มัน มัน
ไม่ได้ใช้
มันมาจ่ายมันมาให้ตลอดแหละมันก็ให้เป็นเล็กๆน้อยๆไม่ดีหรอกก็ตัวที่ไม่ใช้
อืม อืม
เอาไปทำอะไร บอกทางบ้านยัง
บอกแล้วว่าได้
บอกแล้วนะมีแบ่งเงินให้พ่อแม่ไหมหนึ่งหมื่นบาทนี่เลขกลมๆสามพันสามแล้วกัน
อืม
เลขกลมๆสามพันสาม มีคืนให้พ่อแม่ไหม ก่อนเราไปเนี่ยเอาขอพ่อแม่กันไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอเดียได้ข่าวโทรขอพ่อแม่เนี่ยว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แม่ขอค่าเดินทางตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พอได้นะไม่ยอมคืนพ่อแม่นะ เอาไปตีหลีวะเนี่ย สามคนนี้มีใครไปตีหลีไหม
ตืด ตืดตืดตืด
No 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 no
ไม่
เซนเซอร์ด้วย
ไม่มีนะ
มาเปล่าเปล่าครับ
no bro
อ่าไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วหมดยังเงินรางวัลเนี่ย
ยังครับอยู่ครบ
ยังครับยังครับอยู่เต็มเลยครับอืม
เอ้ย เอามา
ตัวอื่นไม่
อ๋อไอโน่ให้มาหลายใบ
ตัวอื่นไม่เจอใช่ไหม
มีปั๊มทอง
ไอโน่มาให้หลายใบแต่มันมีตั้มทองเดี๋ยวพี่จะแจกตอนแข่งนี้นะวันเสาร์เนี่ย
เป็นเงือกปะ
ใช่
วันเสาร์นี่จะแจกเอาไปสุ่มแจกแล้วกัน
ตัวใช้ละ
อืม
ดูไม่ใช้
ลูลูปีน่า
อ่ะแล้ว คราวต่อไปอ่ะพอแล้วพอ
ครับผม
คราวต่อไปจะไปแข่งอะไรอีกไหมเดี๋ยวจะไปไหมจะไปตามล่าหาฝันดีแชมป์เดี่ยวสักทีไหม
อ่ารู้สึก
หรือเข้ารอบแปดคนสี่คนสักทีไหม
ที่คิดกันไว้ก็จะไปแข่งชิงซีดครับ
อ่าชิง seed ใช่ไหม
ใช่
ร้านพี่ได้ seed หนึ่ง
อืม ก็
ก็แย่งกันเยอะหน่อยแม่งเยอะแล้วก็มีจังหวัดอื่นมาแย่งกันด้วยแต่ว่า seed ที่ผ่านมาเสร็จร้านเราจังหวัดอื่นมาแต่ไม่ได้
ใช่
ร้านเราได้แต่ว่า ร้านเราก็ต้องไปหาที่อื่นกันเพราะว่าได้แค่คนเดียวแม่ง
อืม
มันน่าให้แชมป์สักทีมนะ
ครับผม
เนี่ยทีมส่งสักคนหนึ่งนะ
จริง
ร้านเราคนเยอะแยะแข่งเยอะน่าให้เราสักสามที เสียดาย
ชอบ ชอบเลย
เสียดาย อ่าก็ โอกาสจะไปไหมซีดเนี่ย น่าจะไปกันไหม ไอเดชว่าไงจะจะหยุดแค่นี้หรือจะไปต่อ จะหยุดได้ไงมึงซื้อกันมึงมึงซื้อดุกกูเพิ่มแล้ว
ไปแล้วไปเลยไปไปเลย
ซื้อดุกกูไปสิบสองใบหลังจากกลับมาพี่ซื้อเพิ่มครับดุก
<laughs>
ผมโดนแล้วครับโกเนี่ยแสงทองส่องเข้าตาแต่พี่บอกเลยวันพุธนี่น้ำจะท่วมโลกนะครับ
เจอไปหลายตาเลย
เงือกมันจะออกนะครับ ถ้าเปรียบก็คือเทพีอาธีน่าเนี่ยล็อกโกไว้ ล็อกไม่ให้กับเพอร์ซิวาล ไม่คู่กันแลกภาคแล้วก็ลูอาร์ตกับเนวานแต่ว่าโปไซดอนแม่งปล่อยน้ำมาเงือก คือถ้าจะสู้ถ้าจะสู้เงือกพี่เนี่ยพี่เดาที่ดูจากญี่ปุ่นมันคุยกันนะ ต้องเอาโกปลดไปสู้กับเงือกถึงจะสูสีกันเลยนะนี่โกไม่ปลดแล้วเงือกมันจะ ไม่รู้นะพี่อาจจะผิดก็ได้นะเดี๋ยว เดี๋ยววันวันพุธของออกใหม่ก็ต้องลองวันวันพฤหัส
ว่ายน้ำระบำกัน
ครับผม
นะมาลองดูมาลองดูนะเนาะวันพุธมาลองมันเอาเด็กแชมป์เองอะ <laughs> เดี๋ยววันเสาร์ที่มาแน่เลยเฮ้ยใครแชมป์วะเฮ้ย
กลับบ้านแล้ว
อย่าหนีนะเว้ยวันเสาร์ที่พวกมึงอย่าหนีนะ
โอ้โห
งั้น
กลับบ้านครับ
ต้องให้พวกมันตบหน่อย
ไม่มาครับ
เอ้ยกันว่านะ
งั้นขอกลับไปนอนที่บ้านก่อนครับ
ไม่มาครับไม่มาครับ
เออ
ไม่มาครับ
ตกรอบแรก ละเซ็ง
ร้านตกรอบแรกครับ
อ่าแต่ว่าเสาร์ที่ผ่านมาก็มาแข่งกันยี่สิบกว่าคนเสาร์ที่แล้วสามสิบกว่าคน เสาร์นี้มีเงือกไม่รู้จะหนีเงือกกันหรือเปล่าเอาละ เราก็มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้อยากรู้อะไรก็ไอ้พวกนี้อยากอะไรก็ถามมาได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวพวกมันอ่านคอมเมนต์มันก็ไปตอบส่วนตัวเลยก็ได้เดี๋ยวถ้าดูคอมเมนต์ก็ไปตอบเลยก็ได้นะถ้าถามส่วนตัวกับเราอะ จะตอบได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ว่าไปไอ้เพมนี่เคยมีคนขอวาร์ปสมัยก่อน บอกว่าน้องเพมน่ารักพี่บอกโอ้โห ให้ไม่ได้ครับเพราะว่า
อย่ายุ่งกับผมเลย
เขาเพิ่งเขาเพิ่งเก้าขวบ <laughs> ตอนนั้นขอให้เพมตอนเก้าขวบอะ
ตอนนี้ก็อย่าขอเลย
ไม่กล้าให้จริงครับ
ตอนนี้ก็อย่าขอเลย
อ่าก็ไม่ค่อยให้ใช่ไหมถ้าไม่สวยจริงจะได้ ตอนนี้ก็มีลูกมีเมียกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อ่ะโสดว่าโสดกันหมดป่ะโสดป่ะ
สวัสดีครับ
โสดนะ
ครับ
โสดนะไอ้นี่เพิ่งโดนทิ้งมาหยกๆ
ตัวครับ
เอ้า
ปีที่แล้ว
โอ้ย
ใช่ป่ะ
fake news เยอะ
เฟซเฟซไปดูคลิปเก่าๆ
หาไม่เจอหรอก
เฮ้ย
โอเคไปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่วยกันกด อ่า subscribe แล้วก็ เขาเรียกอะไรว่ากด
กระดิ่ง
กระดิ่ง
กระดิ่งเพื่อจะได้อัพเราจะได้เห็นนะแล้วก็ช่วยกันแชร์หน่อยเป็นกำลังใจพวกพี่แล้วก็พวก น้องๆหน่อยการเล่นการ์ดเราเดี๋ยวไปลองเสนอเข้าโรงเรียนดูว่าเขาได้รางวัลมาเนี่ยเราจะสนับสนุนการ์ดยังไงว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่การพนันอีกแล้วมันเป็นเกมฝึกฝึกสมองจริงๆอ่ะครับใครที่สนับสนุนการ์ดช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ให้ถึงอาจารย์โรงเรียนเลยนะครับช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับเอาละครับบ๊ายบายอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ